ญาตันสกุล ผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ที่เรามาพิจารณาพรก.ฉบับนี้นะคะทำให้ดิฉันรู้สึกเดจาวูค่ะท่านประธานเคยเป็นไหมคะ เหมือนกับว่าเราเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะคะก็คงจะเป็นเพราะว่าการมาขอกู้เงินในครั้งนี้มันช่างเหมือนกับตอนที่มีการมาขออนุมัติสภาให้อนุมัติพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาทเมื่อปีที่แล้วเป๊ะเลยค่ะท่านประธาน รอบนี้ก็ยังมาพร้อมกับพรก.5 หน้าเหมือนเดิมตารางกรอบวงเงินที่บอกว่าจะใช้เงินอะไรบ้าง1หน้าเหมือนเดิมขอกู้เงินแบบเช็คเปล่าเหมือนเดิมไม่ต้องมีโครงการไม่ต้องมีรายละเอียดไม่ต้องมีเป้าหมายไม่ต้องระบุผลที่จะได้รับเหมือนเดิมเลยค่ะ รอบที่แล้วเรายังพออนุโลมกันได้นะคะเพราะว่าวิกฤตมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอาจจะคิดโครงการกันไม่ทันก็เลยยอมให้กู้ไปคิดไปแต่รอบนี้ไม่มีข้อแก้ตัวแล้วนะคะ แถมตอนที่ออกพรก.ก็ปิดข่าวเงียบค่ะไม่ปริปากบอกประชาชนจนกระทั่งประกาศราชกิจจาแล้วก็ถึงจะออกมาแถลงข่าวหากว่าจะอ้างว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 174 บอกว่าเป็นพรก.เกี่ยวกับภาษีอากรและเงินตราก็เลยพิจารณาแบบลับได้ก็ฟังไม่ขึ้นค่ะว่าเพราะว่ารอบที่แล้วตอนที่กู้1ล้านล้านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ยังออกมาแถลงข่าวหลังการประชุมครม.อยู่เลย ในเอกสารที่ส่งเข้าครม.ก็ไม่ได้อ้างมาตรา 174 ด้วยซ้ำไปนะคะ แบบนี้ดิฉันคิดว่ามันแสดงเจตนานะคะที่จงใจจะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากทั้งประชาชนและก็สภาผู้แทนราษฎรอย่างชัดเจน ถ้ารัฐบาลจะกู้เงินไปทำโครงการจัดซื้อครุภัณฑ์โครงการก่อสร้างกระตุ้นเศรษฐกิจฟื้นฟูชุมชนขุดหนองขุดสระอะไรต่างๆนานานะคะดิฉันก็ต้องบอกว่าขอให้เสนอมาเป็นร่างพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมหรือว่างบกลางปีให้สภาแห่งนี้อนุมัติจะดูเหมาะสมกว่า แต่ว่าถ้าท่านจะแย้งว่าการออกเงินกู้เป็นพระราชบัญญัติอาจจะใช้เวลานานถึง 5-6 เดือน ฉันก็บอกได้เลยว่าไม่เป็นความจริงค่ะเพราะว่าสภาแห่งนี้ก็เคยพิจารณาร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณปี 2563 ใช้เวลาไม่ถึง 2 อาทิตย์ค่ะ รวมกับที่วุฒิสภาพิจารณาด้วยก็ยังอยู่ในเวลา 2 อาทิตย์อยู่ดีเราก็เคยทำมาแล้ว แล้วที่อ้างว่าต้องออกมาเป็นพรก.เพราะว่ามีความจำเป็นรีบร้อนเร่งด่วนนี่ผ่านมาแล้ว3 สัปดาห์เราก็ยังไม่เห็นเลยว่าจะออกมาตรการอะไรออกมาที่จะเยียวยาประชาชนอย่างเป็นชิ้นเป็นอัน ต่อให้มองในแง่ดีนะคะนี่อาจจะเป็นการกู้เพื่อที่จะแก้วิกฤตการณ์ทางการคลังเพราะว่ารัฐบาลเองก็อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังอาจจะช็อตเงินไปบ้างในบางช่วงเพราะในตอนแรกที่ครม.พิจารณารับตัวร่างพรก.เงินกู้นะคะ มีถ้อยคำค่ะมีมาตราหนึ่งที่บอกว่าจะเอาไว้ใช้เพื่อบริหารสภาพคล่องนะคะตามมาตรา 6 ที่ดิฉันโชว์อยู่ในสไลด์ตอนนี้นะคะแต่พอพระราชกำหนดนี้ถูกประกาศลงราชกิจจาก็มีการตัดถ้อยคำนี้ออกไป ทำแบบนี้แล้วประชาชนจะมั่นใจได้ยังไงว่าถ้าคลังเกิดขาดเงินถังแตกขึ้นมาจริงๆรัฐบาลจะยังมีเงินพอใช้จ่าย รายงานความเสี่ยงทางการคลังก็มีการระบุไว้ชัดค่ะว่ารายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บได้มีความเสี่ยงที่จะพลาดเป้าในปี 2564 นี้ ดิฉันก็ต้องขอร้องรัฐบาลนะคะว่า อย่าเอาแต่ปกปิดความผิดค่ะหน้าที่คือต้องปกปิดช่องโหว่ที่จะสร้างปัญหาให้กับประชาชน อย่ากลัวแต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์จนทำให้ประชาชนต้องมารับภาระที่เป็นความเสี่ยงแบบนี้ ท่านประธานคะ หลายท่านพูดไปแล้วนี่อาจจะเป็นเงินกู้ก้อนสุดท้ายของประเทศไทยถ้ายังไม่มีการแก้เพดานหนี้สาธารณะให้สูงเกิน 60% ของ GDP ซึ่งทางนั้นท่านนายกก็พูดเองเมื่อสักครู่ว่าท่านไม่อยากทำผิดกฎหมาย แต่ก็รอดูแล้วกันนะคะว่านายกในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังแห่งรัฐ จะแก้กรอบวินัยการเงินการคลังอีกครั้งหรือไม่ในประเด็นนี้สำหรับดิฉันและพรรคก้าวไกลไม่มีใครติดใจค่ะเราทราบดีว่ากรอบวินัยการเงินคลังนี้ อาจจะไม่สมเหตุสมผลในสถานการณ์ปัจจุบันสักเท่าไหร่ก็จะมีแต่ท่านนายกเท่านั้นที่ดูจะวิตกจริตมากเป็นพิเศษ สำหรับพระราชกำหนดเงินกู้ฉบับนี้ดิฉันและพรรคก้าวไกลมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าเราไม่สามารถที่จะอนุมัติพระราชกำหนดฉบับนี้ได้เพราะว่าเป็นการกู้ที่มีความเสี่ยงที่จะทำให้ประเทศล่มจม สิ่งที่เราคัดค้านการกู้แบบเดจาวูในครั้งนี้ก็คือว่า ผลงานที่ผ่านมาค่ะที่เราเห็นความผิด พลาดซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอด1ปีที่ผ่านมานะคะ ในด้านแผนงานด้านสาธารณสุขค่ะ ฟังชัดๆนะคะดิฉันไม่ได้แคร์ว่าท่านจะอนุมัติเก่งแค่ไหนเมื่อวานก็เพิ่งมีการอนุมัติชุดใหญ่ไฟกระพริบไปนะคะจนครบเกือบเต็มวงเงินนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเมื่อเบิกจ่ายได้ล่าช้าเนี่ยได้มีการเข้าไปดูบ้างหรือเปล่า ว่าหน้างานเนี่ยเขาติดปัญหาอะไรไปช่วยแก้ปัญหาแก้ระเบียบอะไรให้เขาบ้างหรือเปล่า เหมือนเดิมนะคะถ้าตอบได้แค่นี้ว่าก็เป็นไปตามระเบียบเบิกจ่ายจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็จ่ายกันไปตามยถากรรมได้เท่านี้นะคะอนุมัติ 2,037 ล้านบาทเบิกจ่ายได้17ล้านบาทแบบนี้ ดิฉันก็ไม่รู้ว่าเราจะมีนายกรัฐมนตรีเอาไว้ทำไมถ้าไม่กล้าตัดสินใจในเรื่องยากๆที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ปฏิบัติงานให้ทำงานได้อย่างคล่องตัวขึ้น ตัวอย่าง2ตัวอย่างที่ดิฉันโชว์ในหน้าสไลด์นะคะท่านอนุมัติซื้อเครื่องช่วยหายใจ 1,000 กว่าเครื่องนะคะซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ อีก170ล้านชิ้นตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาคม ซึ่งเมื่อเช็คตารางการปฏิบัติงานเนี่ยต้องเบิกจ่ายตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาเมษา แต่ว่านี่มันเดือนมิถุนาเข้าไปแล้วนะคะถึงจะเริ่มเบิกจ่ายได้ก็เท่ากับว่าล่าช้าไป 2-3 เดือนเบิกจ่ายจริงๆจนถึงทุกวันนี้เนี่ยยังไม่ถึง 5% ด้วยซ้ำไป เท่าที่ทราบข้อมูลก็คือพวกเครื่องหายใจเนี่ยก็ยังซื้อไม่ได้เลยสักเครื่อง เราก็เลยไม่แปลกใจค่ะว่าที่โรงพยาบาลต่างๆต้องออกมาเรียรัยขอรับบริจาคกันเองจากประชาชน ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเรามีเครื่องป้องกันการติดเชื้อให้กับบุคลากรทางการแพทย์หน้างานมากกว่านี้ด่านหน้าก็ไม่ต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงติดโควิดแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ถ้าเรามีเครื่องช่วยหายใจมากกว่านี้มีห้อง ICU มากกว่านี้มีห้องความดันติดลบมากกว่านี้ จะมีอีกกี่ชีวิตที่จะไม่ถูกพรากไปเพียงเพราะว่าการบริหารของรัฐบาลล้มเหลว ในด้านเยียวยาก็ล้มเหลวค่ะยิ่งเยียวยาประชาชนก็ยิ่งได้เงินน้อยลงไปเรื่อยๆการระบาดยิ่งหนักประชาชนก็ยิ่งได้เงินน้อยนะคะการระบาดครั้งหลังสุดนี้ยิ่งยืดเยื้อก็เพิ่งจะชดเชยไปเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้นเอง ล่าสุดทางเพจเราชนะนะคะประกาศมาตรการออกมาว่าจะเยียวยา 1,200 บาทโดยการซอยออกเป็นอาทิตย์ละ200 บาทนี่ท่านเห็นชีวิตของประชาชนมีราคาเพียงเท่านี้เองหรือ200 บาทนี่ไม่ใช่เงินเยียวยาแล้วนะคะเรียกว่าเป็นค่าขนมเด็กไปโรงเรียนนะคะ จนถึงวันนี้ค่ะก็ยังไม่มีความชัดเจนใดๆว่า SME จะมีมาตรการใดๆสำหรับพวกเขานอกเหนือไปจากการยัดเยียดความเป็นหนี้ผ่านมาตรการเงินกู้ต่างๆของรัฐ ผู้ประกอบการที่ถูกสั่งปิดโดนผลกระทบจากมาตรการของรัฐทั้งร้านอาหารร้านนวดผับบาร์ พวกเขาไม่สมควรได้รับเงินเยียวยาค่ะดิฉันคิดว่า สิ่งที่พวกเขาต้องได้คือเงินชดใช้ความเสียหายที่รัฐเป็นผู้ก่อแต่ไม่กล้าพอที่จะรับผิดชอบ ทุกวันนี้ท่องอยู่คำตอบเดียวค่ะก็คือไม่มีข้อมูลเขาไม่ได้เสียภาษีเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครจะจ่ายเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่นี่ปิดเขามาได้3รอบแล้วนะคะในรอบ1ปีแต่ไม่มีปัญญาทำฐานข้อมูลว่าตกลงร้านพวกนี้อยู่ที่ไหนเดือดร้อนยังไงบ้างเจ๊งไปแล้วหรือยัง นี่ขนาดว่าพรก.เงินกู้1ล้านล้านเนี่ยมีการระบุชัดในบัญชีแนบท้ายนะคะว่ามันต้องมีแผนงานย่อย ที่จะต้องช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการชัดๆเลยถึงวันนี้ก็ยังไม่มีเลยสักบาท และที่เขียนลอยๆไว้ในพรก. 5 แสนล้านอันใหม่แค่ว่าจะช่วยเหลือผู้ประกอบการทุกสาขาอาชีพเราคงไม่ต้องหวังกันแล้วมั้งคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่ารัฐบาลจะไม่มีเงินนะคะสำหรับการเยียวยาในระหว่างที่รัฐบาลอนุมัติเงินเยียวยาอย่างกระปิดกระปรอยอยู่นี้รัฐบาลก็ได้กักงบส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีก 120,000 ล้านบาท เพื่อเอาไปให้กระตุ้นโครงการบริโภคอย่างโครงการกระตุ้นการบริโภคนะคะอย่างโครงการคนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้แต่ก็ต้องถามว่าแล้วมันใช่เวลาที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่า ในระยะเวลาที่ตอนนี้เนี่ยยังควบคุมการระบาดไม่ได้ยิ่งอัดฉีดเงินเข้าไปมันก็ไม่ต่างกับการเทน้ำลงบนกองทรายหรือเปล่า ถ้าเราดูนะคะจากแผนภาพเราจะเห็นว่า งบประมาณสำหรับฟื้นฟูประเทศจริงๆนะคะที่ได้ตั้งไว้ 4 แสนล้าน โดนลดวงเงินเหลือ 270,000 นะคะเอาไปเป็นโครงการกระตุ้นที่อนุมัติไปณวันที่ 28 เนี่ยไปแล้ว 77,000 อนุมัติกระตุ้นเพิ่มอีก 120,000 นะคะแล้วก็ส่วนที่มันจะเป็นโครงการที่จะเป็นการจ้างงานเป็นการวางรากฐานสำหรับอนาคตเนี่ยที่นายกพูดถึงว่าเราพูดถึงอนาคตเนี่ยนะคะ เพียงแค่ 37,000 ล้าน เบิกจ่ายไปได้ไม่ถึง 10,000 บาท หรือเพียงแค่ 2% โครงการที่ลงไปค่ะก็อย่างเช่นโครงการ1ตำบล1เกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดลซึ่งก็เป็นโครงการเพชรโปรเจกต์ของสภาพัฒน์นะคะ แต่ปรากฏว่าพอไปดูหน้างานค่ะก็ทำไม่ได้จริงมีการปรับเป้านะคะจากโคกหนองนาเหลือแค่หนองอย่างเดียวตัดโคกและนาออกไปไม่ต้องขุดแล้วเหมืองคลองไส้ไก่นะคะปั้นโคกไม่ต้องปั้นแล้วคันนาทองคำไม่ต้องมีเหลือแต่หนองอย่างเดียวแล้วก็ลดขนาดหนองลงมาอีก ที่เหลือก็มีแต่โครงการเบี้ยหัวแตกไม่ได้มีผลผลิตอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ จาก298โครงการเป็นโครงการที่ลงเวลาจังหวัดเนี่ยประมาณ210โครงการเพิ่งเริ่มเบิกจ่ายไปได้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็เป็นเดจาวูอีกค่ะเพราะว่าเมื่อ1ปีที่แล้วดิฉันเองก็เคยพูดในสภาแห่งนี้ว่า1ล้านล้านเนี่ยให้เก็บไว้ใช้กับแผนสาธารณสุขกับแผนเยียวยาเถอะแผนฟื้นฟูถ้ายังคิดไม่เสร็จเนี่ยก็อย่าเพิ่งรีบมาขอให้กลับไปทำเป็นแผนพรบ เป็นพรบแผนฟื้นฟูประเทศแล้วค่อยกลับมานำเสนอกับสภาใหม่อีกครั้งตอนนั้นท่านก็ไม่เชื่อแล้วก็ยังดันทุรันคิดไปทำไปแล้วก็ล้มเหลวประเทศก็เสียโอกาส ท่านประธานคะ ดิฉันได้อภิปรายถึงความเหลวไหลของการกู้ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าดิฉันและพรรคก้าวไกลจะคัดค้านการกู้ในทุกกรณี เพราะการกู้เพื่อนำพาประเทศให้รอดก็เป็นไปได้ค่ะ เมื่อเกือบ100 ปีที่แล้วค่ะสหรัฐอเมริกาเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์หรือที่เรียกกันว่า The Great Depression ก็ได้มีการทำโครงการ New Deal ค่ะซึ่งเป็นการกู้ขนาดใหญ่และกลับกลายเป็นการกอบกู้ประเทศจนกลับมาเป็นประเทศมหาอำนาจที่ชนะสงครามโลกได้ หรือเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่2ค่ะโครงการ Marshall Plan ก็เป็นโครงการเงินกู้ที่ฟื้นฟูยุโรปจากความพังพินาศหลังสงครามจนยุโรปกลับมาเจริญก้าวหน้าถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลาจ่ายหนี้มากกว่า60ปีก็ตาม สรุปได้ว่าถ้ารัฐบาลกู้มาแล้วมันแก้ปัญหาประเทศปรับโครงสร้างเศรษฐกิจได้เศรษฐกิจโตเร็วกว่าดอกเบี้ยหรือว่าภาระหนี้หนี้สินก็จะกลายเป็นทรัพย์สินและประเทศก็จะรอด แต่ถ้ากู้แล้วประเทศยังย่ำอยู่กับที่เศรษฐกิจยังไม่ฟื้นหนี้สินพอกพูนจนดอกเบี้ยโตเร็วกว่าเศรษฐกิจประเทศก็จะล่ม จากวิกฤตโควิดที่ผ่านมาค่ะดิฉันได้เห็นตัวอย่างโครงการกู้เงินที่มีวิสัยทัศน์ ตัวอย่างหนึ่งค่ะประเทศนี้นะคะเผชิญกับวิกฤตที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์มากปีที่แล้วทั้งปีมีคนตายจากโควิดไป 400,000 คน GDP ไตรมาส 2 ของปีที่แล้วติดลบลึกถึง 34% แต่ว่าเขาวางแผนเงินกู้เพื่อฟื้นฟูประเทศจากโควิดยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูแผนงานการใช้เงินของเขากันค่ะ แผนงานการกู้เงินนี้นะคะมีการลงไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนค่ะแล้วก็ 70% ของประชาชนของประเทศนี้เห็นด้วยกับแผนนี้เพราะว่าประชาชนเห็นแผนแล้วก็เขารู้ได้เลยค่ะว่า ประชาชนที่เป็นกลุ่มเปราะบางก็จะรอดเพราะรัฐบาลเขาทุ่มเงินที่คิดเป็นเงินไทยประมาณ12ล้านล้านบาทตลอด10ปีในการสร้างอุตสาหกรรมผู้ดูแลคนชราให้กับคนที่ยากไร้ และรัฐบาลก็จะช่วยครอบครัวที่มีบุตรให้ได้เงินช่วยเหลือเพิ่มครอบครัวละมากกว่า 100,000 บาทต่อครอบครัว ร้านอาหารผับบาร์โรงเบียร์ร้านขายเหล้าต่างๆก็จะรอด ก็เพราะว่าร้านเหล่านี้จะได้รับเงินเยียวยาชดเชยรายได้ทั้งหมดที่หายไปจากโควิดจำกัดวงเงิน300ล้านบาทต่อ1ธุรกิจ ระบบสาธารณสุขของประเทศก็จะรอดเพราะรัฐบาลเขาทุ่มงบประมาณประมาณเกือบ1ล้านล้านบาทเร่งผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นสต็อกเอาไว้ก่อนเพื่อเตรียมรับมือกับการระบาดในโอกาสหน้า คนชายขอบคนในพื้นที่ห่างไกลคนที่ได้รับผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมก็จะรอดเพราะว่ารัฐบาลเขามีแผนที่จะขยายโครงข่ายอินเทอร์เน็ตไปในชนบทขยายโครงข่ายน้ำประปาเข้าไปในพื้นที่กลุ่มชาติพันธุ์ลงทุนปิดเหมืองแร่ปิดบ่อน้ำมันที่ถูกทิ้งร้างอยู่ทั่วประเทศโดยใช้งบประมาณราว9ล้านล้านบาท ส่วนคนที่กังวลต่ออนาคตของลูกหลานว่าจะเติบโตมาในสภาวะแวดล้อม ที่เลวร้ายอยู่ในภาวะโลกร้อนก็เริ่มจะเห็นความหวังที่จะรอดเพราะว่ารัฐบาลของเขาอุดหนุนการใช้พลังงานทดแทนคิดเป็นเงินไทย12ล้านล้านบาทอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้าและสร้างสถานีชาร์จทั่วประเทศ5ล้านล้านบาทอุดหนุนการวิจัยและพัฒนา17ล้านล้านบาท ใช่ค่ะนี่คือแผนการกู้เงินของประเทศสหรัฐอเมริกา ดิฉันไม่ได้บอกนะคะว่าเราจะต้องกู้เงินมากมายเท่ากับเขาแล้วก็ต้องทำโครงการทั้งหมดตามแบบที่อเมริกาทำ แต่การฉายภาพให้ชัดเจนว่ากู้เงินแล้วจะเอาเงินไปทำอะไรแล้วใครจะได้ประโยชน์มันทำให้ประชาชนมั่นใจ เชื่อใจแล้วก็ไว้ใจว่ารัฐบาลจะสามารถนำพาประเทศนี้ให้ออกจากวิกฤตแล้วก็ฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีกว่าเดิมได้ และประชาชนก็จะเต็มใจด้วยให้รัฐบาลสร้างหนี้ก้อนโตที่จะเป็นภาระของพวกเขาและลูกหลานของพวกเขาในอนาคต และนี่คือความแตกต่างอะค่ะของการกู้ที่มันจะทำให้ประเทศรอดไม่ใช่การกู้ที่ทำให้ประเทศล่มแบบที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำ ถึงเวลาแล้วค่ะที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ยังอยากเห็นประเทศมีอนาคตจะต้องร่วมกันขัดขวางไม่ให้พลเอกประยุทธ์ผลาญเงินของประเทศและยืนยันต่อรัฐบาลในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของอำนาจนิติบัญญัติว่า ถ้าประเทศไทยจะต้องกู้ จะต้องเป็นการกู้ เพื่อเอาชนะสงครามกับโควิดในวันนี้ผ่านการตั้งงบจัดซื้อและกระจายวัคซีนทำลายทุกคอขวดยุติความสับสนอลหม่านในการจัดสรรวัคซีนที่เป็นอยู่รวมถึงระดมสะสมสต็อกอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อต่อสู้กับโรคร้ายในวันหน้า ถ้าประเทศไทยจะต้องกู้จะต้องเป็นการกู้เพื่อประคับประคองชีวิตของประชาชนที่กำลังเดือดร้อนจากปัญหาเศรษฐกิจที่มาพร้อมกับโควิด -19 เป็นการกู้เพื่อต่อลมหายใจของ SME เพราะเมื่อวิกฤตจบลงพวกเขานี่แหละที่จะเป็นกำลังสำคัญในการฟื้นฟูประเทศเศรษฐกิจจะฟื้นได้ยังไงท่ามกลางซากศพของ SME ที่ตายเกลื่อน ถ้าประเทศไทยจะต้องกู้จะต้องเป็นการกู้เพื่อโอบอุ้มคนที่เปราะบางที่สุดในสังคมไทยจากการสร้างศูนย์เด็กเล็กให้ครอบคลุมเป็นสวัสดิการทั่วหน้าและสร้างอุตสาหกรรมผู้ดูแลคนชราให้คนยากจนเข้าถึงได้คนไทยในวัยทำงานจะได้สามารถทุ่มเทสรรพกำลังไปกับการทำงานเพื่อทำให้เศรษฐกิจไทยก้าวหน้า ถ้าประเทศไทยจะต้องกู้จะต้องเป็นการกู้เพื่อปลดปล่อยศักยภาพของประเทศไทยในอีก10ปี20ปี30ปีข้างหน้าทั้งจากการวางโครงสร้างพื้นฐานแห่งอนาคตอุดหนุนการวิจัยและพัฒนาขยายโครงข่ายไฟฟ้าประปาแหล่งน้ำขนส่งสาธารณะและอินเทอร์เน็ตให้เข้าถึงชุมชนชายขอบตามชนบทที่อยู่ห่างไกล ท่านประธานคะเงินกู้ก้อนเดียวกันเนี่ยนะคะ ถ้าใช้ให้ถูกใช้ให้เกิดประโยชน์ก็จะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างเม็ดเงินในกระเป๋าของประชาชนได้ทันทีแล้วงานที่เราสร้างให้ประชาชนในวันนี้ก็จะเป็นรากฐานการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจให้กับลูกหลานของประเทศไทยในอนาคต แต่ถ้ากู้แล้วเหลวแหลกประชาชนจะมีแต่หนี้ท่วม แต่เศรษฐกิจก็ยังจะย่ำอยู่กับที่และประเทศก็จะล่มจม จากการบริหารเงินกู้1ล้านล้านบาทของพลเอกประยุทธ์1ปีที่ผ่านมาได้แสดงเห็นแล้วว่าไร้วิสัยทัศน์ไร้ยุทธศาสตร์ไร้ภาวะผู้นำในยามวิกฤตและไร้ความรับผิดชอบต่อประชาชน ฉันขอยืนยันตามที่เพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลได้อภิปรายไปแล้วว่าขอให้ถอนพรกฉบับนี้ออกจากสภาทำมาใหม่ในรูปแบบของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมหรืออีกแนวทางหนึ่งตามวิถีประชาธิปไตยและไม่เกินไปกว่าอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติจะร้องขอด้วยความเคารพท่านนายกรัฐมนตรีดิฉันขอให้ท่านลาออก คือถ้าท่านรู้สึกว่าท่านทำทุกอย่างเต็มที่แล้วทำทุกอย่างดีแล้ว แต่ผลลัพธ์มันยังไม่เปลี่ยนผลลัพธ์มันยังเป็นแบบนี้อยู่ปัญหาก็น่าจะอยู่ที่ท่านนายกแล้วล่ะค่ะ หรืออีกทางหนึ่งก็คือยุบสภากลับไปถามประชาชนอีกครั้งว่าอยากที่จะให้คนที่จะมากู้และเป็นคนใช้เงินกู้คนใหม่นี้ควรจะเป็นใครค่ะขอบคุณค่ะ